อะไหล่เชฟนะครับ บางตัวก็อาจจะใช้กับรุ่นอื่นๆได้นะครับ บางตัวก็อาจจะใช้กับรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ไม่สามารถจะใช้กับรุ่นอื่นได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับก็คือใบปัดน้ำฝนนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มองปุ๊บก็รู้แล้วว่ามันเป็นปัดน้ำฝนนะครับ แต่ทีนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบสั่ง ของเอาตรงๆว่าคือชอบสั่งของมาเปลี่ยนเองเนาะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันครับถนัดตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ แต่ทีนี้เพียงแต่ว่าเราจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดจะสั่งเองหรือจะสั่งอะไรเงี้ยสำหรับในตระกูลเชฟเนี่ย พวกอ่า ใบปัดเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ส่วนเผื่อใครที่อยากจะสั่งเองเนาะแล้วก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเชฟเนี่ยอย่าไปเอารุ่นอื่นมาใส่นะ เพราะว่าเดี๋ยวสั่งมาปุ๊บอ้าวมันไม่เหมือนเพื่อนๆก็จะเสียกระตังโดยเปล่าๆนะครับ เราก็เอามาทำ คลิปให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเชฟเนี่ยก็ใช้ของเขาโดยตรงนะครับ นี่ก็คือใบปัดน้ำฝนของเชฟกระบะcoloradoนะครับหรือ trailblazer เนี่ยมันจะใช้ตัวเดียวกันนะครับ ที่ไม่เหมือนไม่เหมือนตรงไหนนะครับ นี่ที่ไม่เหมือนก็คือตรงนี้นะครับ ตรงกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ย มันจะใช้ร่วม กันได้แทบทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าทีนี้เชฟเนี่ยเขามีความแตกต่างตรง ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวล็อกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่เอามาฝากสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้นี้อยู่แล้ว อยากจะสั่งมาเปลี่ยนเองก็ ต้องสั่งตรงรุ่นนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องเกิดข้อผิดพลาดนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะก็ฝากไว้ สำหรับใบปัดน้ำฝนเชฟนะครับ สั่งเองได้แต่ว่าให้มันเป็นตรงรุ่นก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ